สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์ทุกคนครับ
สวัสดีตอนเช้า
ครับ
อาทิตย์นี้มีแผนงานอะไรที่ ทาง หลังจาก เดินหน้ารัฐบาลใน
มีหลายอันเหลือเกินนะครับ แต่วันนี้ก็วันต่อวันนะครับ วันนี้วันจันทร์ก็ ต้องคุยเรื่อง Digital Wallet เรื่องขั้นตอนในการทำงาน นะครับ แล้วก็ มีพบปะกับหลายภาคส่วนนะครับ วันนี้ตอนเที่ยงมีทานข้าวกับท่านว่าที่รัฐมนตรี อีก 16 ท่านนะครับ ก็คงพูดคุยกันในเรื่องของนโยบายในเรื่องวิธีการทำงาน นะครับ เพราะว่าหลายหลายท่านก็ได้เจอกันแค่ผิวเผิน วันนี้ก็จะเป็นการคุยกันในลักษณะที่ สไตล์การทำงานนะครับ ความคาดหวังนะครับ
ท่านนายกเมื่อวานหารือผบ.เหล่าทัพเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะครับ ก็เป็นการเก็บข้อมูลนะครับ เป็นการรับฟังความคิดเห็นของท่านผบ.เหล่าทัพ นะครับ ขาดท่านผู้ว่าที่ผู้บัญชาการทหารอากาศไปคนหนึ่งแต่ว่าเจอกันเรียบร้อยแล้ว นะครับ ท่านเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ก็ฟังความคิดเห็นท่านนะครับ มันมีเรื่องหลายเรื่องนะครับ เรื่องที่จะทำให้ ทางลดช่องว่างระหว่างทหารกับประชาชน นะครับ ก็ได้รับฟังความคิดเห็นและรับการ รายงานหลายๆเรื่องว่าทางสถาบันทหารได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง นะครับ
อย่างเรื่องนโยบายของเพื่อไทยสมัครใจเกณฑ์ทหารเนี่ยค่ะแบบเปลี่ยนมาเป็นสมัครใจเนี่ยค่ะ
มี ครับ
ทางเหล่าทัพเห็นยังไงบ้างคะกับนโยบาย
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องให้เดี๋ยวแถลงการร่วมกันดีกว่านะครับ ขอเป็นแผนใหญ่ดีกว่านะครับ ขอให้เข้า บริหารราชการแล้วนะครับ เมื่อวานเป็นแค่เป็นการพูดคุยกัน นะครับ เดี๋ยวก็ขอให้แถลงร่วมกันดีกว่า เมื่อทางรัฐมนตรีได้เข้าพบกับทางท่าน ผู้บัญชาการเหล่าทัพทุกท่านเป็นอย่างเป็นทางการแล้วจะได้คุยกัน
ทางผบ.เหล่าทัพสะท้อนอะไรมาบ้างไหมคะเรื่องเกี่ยวกับการวาระงานในกองทัพอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงเรื่องงบประมาณนะคะ
โอ้ยยังไม่ได้คุยถึงไปถึงไกลขนาดนั้นเลยครับ เพราะว่าเป็นการฟังความคิดเห็นเฉยๆนะครับ ผมเองผมก็ใหม่ นะครับ ก็อยากฟังว่า ทางผบ.เหล่าทัพทุกท่านเนี่ยทำงานอะไรกันอยู่บ้าง นอกเหนือจากความปลอดภัยนะครับ มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกอรมนเนี่ยตัวผมเองก็ไม่ทราบเลยว่าทำอะไรบ้าง ก็ไปรับฟังความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ พูดคุย มีหลายๆเรื่องที่ผมก็ไม่ทราบว่าขอบเขตการทำงานของทหารมีอะไรบ้างนะครับ ก็ได้รับความ อนุเคราะห์จากทุกท่านอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นทางท่านว่าที่ผบ.สูงสุดพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ท่านก็ จะเดินทางร่วมไปกับผมด้วยที่สหประชาชาติวันที่ 18 ตอนกลางคืนนะครับ เพราะต้องมีการเจรจาเรื่องความมั่นคงกับทางสหรัฐด้วย ท่านก็จะร่วมเดินทางไปด้วยครับ ก็คงได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกัน
อย่างที่ท่านนายกบอกว่าจะปรับเรื่องการประชาสัมพันธ์
เยอะ
เรื่องของกองทัพให้ประชาชนติดตามรับรู้ ความเข้าใจมากขึ้นเท่าที่ดูเนี่ยคือณขณะนี้ที่ผ่านมาประชาสัมพันธ์ของกองทัพมันติดขัดอยู่ไหมหลังจากที่ได้คุย
ไม่อยากใช้คำว่าผมเรียนอย่างนี้ครับเรื่องการประชาสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับประชาชนเนี่ยไม่ใช่ติดขัด เพียงแต่ว่า ทางกองทัพทำอะไรดีๆเยอะๆที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนหลายเรื่อง นะครับหรือว่ารวมทั้งปัญหาที่เกิด ขึ้นในอดีตเนี่ยไม่มีการชี้แจงกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ แพร่หลายไปทุกๆสื่อนะครับอันนี้ก็อยากจะ เข้าไปดูช่วยดูท่านดูนิดนึงว่าสามารถ ทำอะไรได้บ้างหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นน่าเสียดายเพราะทางกองทัพเองก็ทำอะไรเรื่องดีๆเยอะ นะครับตรงนี้ก็อยากที่จะให้ความเป็นธรรมกับทางกองทัพด้วยเหมือนกันถ้าเกิดปรับเรื่องการสื่อสารให้ดีขึ้นเนี่ยก็จะพี่น้องประชาชนก็จะได้ทราบเรื่องดีๆที่ทางกองทัพทำ
อย่างบทบาทของผู้ทรงคุณวุฒิอย่างที่ท่านนายกบอกว่า ผู้ทรงคุณวุฒิที่เคยมีผลงานมีความสามารถเนี่ยแต่เขากลับมาช่วยกองทัพให้มากขึ้น
ไม่ได้ผมไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้เลยครับไม่ได้พูด
มีแนวคิดนี้ไหมคะท่านนายก
ยังเลยครับว่าไปฟังความคิดเฉยๆครับแนวคิดก็เดี๋ยวก็ต้องไปนั่งประชุมกันเป็นกิจลักษณะเมื่อวานยืนยันนะครับเป็นแค่ไปรับฟังความคิดเห็นเฉยๆ นะครับแล้วก็รับทราบว่าทางสถาบันทหารทำอะไรอยู่แล้วบ้าง นะครับเป็นการทำความรู้จักกันผมไม่เคยเจอท่านผู้บัญชาการทหารบกว่าที่ กับว่าที่ผู้บัญชาการทหารเรือนะครับท่านเองท่านก็ติดตามการทำงานของทางเรามาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ IUU การประมงท่านก็มี ข้อมูลที่นำมาเสนอแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดได้หลังจากถวายสัตย์แล้วหลังจากแต่ละนโยบายแล้วเราก็จะเข้าไป พูดคุยกันอย่างเป็นกิจลักษณะ หลังจากนั้นก็คงมีขั้นตอนที่ชัดเจนออกมาระหว่างการทำงานระหว่างรัฐบาลกับทางกองทัพนะครับ
ท่านนายกแนวคิดเกี่ยวกับเรือดำน้ำของรัฐบาลนี้มียังไงบ้างคะจะสานต่อเรื่องงบประมาณไหมคะเพราะหลังจากก่อนหน้านี้ก็ชะงักมาหลายปี
ยังไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวก็ขอเข้าไปพูดคุยอีกทีหนึ่งก่อนนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้ครับ
น่าจะเริ่มสานต่อได้ไหมคะท่าน
อย่างที่ผมเรียนครับยังไม่ได้พูดคุยครับ นะครับถ้าพูดคุยแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ
ท่านนายกเมื่อวานเห็นเข้าทำเนียบด้วยใช่ไหมคะช่วงบ่าย
ใช่ครับไปดูนิดนึงครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ดูห้องทำงาน
ที่ทำงานห้องทำงาน
ครับไปดูห้องที่ทำงานไปดูหลายๆที่ครับไปดูห้องประชุมไปดูห้องท่าน ว่าที่รองนายกทุกท่านไปดู ห้องประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยครับ
มีข่าวลือของสื่อมวลชนเต็มไปหมดเลยค่ะว่านายกจะไปรื้อรังที่อยู่ของสื่อมวลชน
ไปรื้อนี่มันก็ไม่ใช่นะครับผมไปรับไฟว่าใครอยู่ตรงไหนใครนั่งอยู่ตรงไหนที่นั่งของสื่อมวลชนมีอยู่ 2-3 ที่นะครับเราต้องการทำให้ดีขึ้นนะครับคงไม่ใช่คำว่าปรับปรุงดีกว่านะครับอาจจะทำให้ ทางภาคบริหารฝ่ายบริหารเนี่ยเข้าถึงทางฝ่ายสื่อมวลชนได้ดีขึ้นก็คงจะไปปรับรูปแบบบ้างบางอันนะครับแต่ที่เรื่องนั้นความเป็นอยู่ต้องดีขึ้น นะครับ
ท่านนายกดูแล้วท่านนายกจะปรับเปลี่ยนอะไรให้มันดูมีเป็น เป็นระบบมากขึ้นไหมคะเพราะว่าทำเนียบก็ยังคงอยู่ส่วนที่
ผมคิดว่าคงไม่เยอะหรอกครับเพราะว่า เมื่อวานก็เข้ามีเวลาประมาณแค่ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองที่เข้าไปดู นะครับต้องเข้าไปใช้งานจริงๆก่อนเพราะว่า ผมเชื่อว่าลักษณะวิธีการทำงานของ นายกรัฐมนตรีของแต่ละท่านก็คงไม่เหมือนกัน วิธีการนั่งวิธีการเรียกประชุมนะครับ หลายๆอย่างก็ต้องเข้าไปดูก่อนนะครับ
ท่านนายกกลัวกระแสว่าแบบ จะแบบมีแนวคิดแบบไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านายกเข้าไปปุ๊บก็ไปสั่งไปจัดระเบียบสื่อมวลชนก่อน
ผมไม่เคยใช้คำว่าจัดระเบียบ นะครับผมแค่คำว่าไปดูซิความเป็นอยู่ของพี่น้องสื่อมวลชนเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ยืนยันถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่างต้องดีขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าไปจัดระเบียบเลยไม่เคยผมไม่เคยใช้คำอย่างนี้เลย ผมไม่ทราบว่าใครเป็นคนใช้ นะครับไม่มีแน่นอนครับ
อยากจะชี้แจงกับพวกพี่สื่อทำเนียบที่เขาอยู่ที่เราความที่สบายใจ
พอสบายใจได้ครับทุกอย่างครับเพราะว่าเห็นบอกว่ามีที่ที่พี่น้องสื่อมวลชนอยู่ 2-3 ที่ใช่ไหมครับก็ทำให้ดีขึ้นครับดูแล้วมันก็ ยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็อยากทำให้สบายขึ้น นะครับรวมทั้งการทำงานร่วมกับทั้งฝ่ายบริหารด้วยเหมือนกันนะครับการเข้าถึง ประชาชนได้ก็ต้องอาศัยพี่น้องสื่อมวลชน นะครับเพราะฉะนั้นการที่ฝ่ายบริหารว่าเป็นรัฐมนตรีหรือว่าผู้ช่วยรัฐมนตรีเลขาหรือที่ปรึกษาเนี่ยก็อยากให้มีสถานที่ที่สามารถลงมานั่งพบปะพูดคุยกับ พี่น้องสื่อมวลชนได้ถ้าเกิดอยากทำนะครับถ้าไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรก็มีที่สะสมของตัวเอง
เห็นมีรายงานว่ามีการทาบทามพลเอกจากทิพย์ค่ะมานั่งช่วยรัฐมนตรี
ใครนะครับ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ใครเป็นคนพูดครับ
มีกระแสข่าว
อ๋อไม่ทราบเลยครับแต่ก็ผมกับพี่แป๊ะเองก็สนิทกันแต่ว่ายังไม่เคยพูดคุยเรื่องนี้เลยครับ
นายกคะก่อนที่จะมีการแถลงนโยบายค่ะจะมีการเดินสายพบปะพูดคุยเพื่อขอคำแนะนำมาประกอบในนโยบายอีกบ้างไหมคะ
ทำอยู่ตลอดครับทำอยู่ทุกวันครับ
เป็นทางการ
ตอนนี้นโยบายได้ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับกำลังส่งพิมพ์อยู่นะครับก็คงมีการพูดคุยกันกับพรรคร่วมอีกทีหนึ่งแค่นั้นครับ
มีอีกกระแสหนึ่งในโซเชียลจับผิดท่านนายกว่าเป็นคนขี้โมโหจากกรณีที่มีการสัมมนาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจะชี้แจงยังไงบ้างไหมคะ
ก็อย่าใช้คำว่าจับผิดเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าภาพที่ออกไปแล้วมันอาจจะ บ่งบอกถึงความไม่พอใจเนี่ยนะครับก็ ขอโทษด้วยแต่ว่าไม่ได้ไม่พอใจอะไรเลยเพียงแต่ว่า วินมอเตอร์ไซค์อ่ะเขามีประเด็นหลายประเด็นเหลือเกินใช่ไหมครับผมก็ต้องรีบจดเพราะเดี๋ยวตอบคำถามเขาไม่ได้ มันเป็นเรื่องการทำงานเขียนไปหมึกมันหมดผมก็บอกว่าหมึกหมดก็ผมไม่ได้ขว้างผมก็วางลงผมก็ปล่อยลงบนโต๊ะเฉยๆ นะครับก็เข้าใจว่าเป็นบุคคลสาธารณะการทำอะไร ต่อไปนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะภาพที่ออกไปถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นการสะท้อน ความรู้สึกของเราเองแต่ว่าคนที่ดูอยู่ก็อาจจะเข้าใจผิดได้ก็กราบขอโทษและจะพยายามระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นครับ
คราวหลังต้องเตรียมปากกาหลายๆด้ามไหมคะ
ต้องเตรียมอะไรได้เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ชอบปากกาที่มัน กดข้างๆชอบกดข้างบนมากกว่าเพราะเขียนไปได้มันก็หลด นึกออกป่ะครับมันมีตรงที่หนีบอะแล้วกดไปกดมาคงต้องเตรียมหลายเรื่องครับเรื่องกระดาษเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยแผ่นรองด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับ
นัดทานข้าวเที่ยงกับรัฐมนตรีของพรร เที่ยงนี้มีประเด็นอะไรเป็นพิเศษ แนวที่เกี่ยวกับเรือดำน้ำของรัฐบาลนี้มียังไงบ้างคะจะสานต่อเรื่องงบประมาณไหมคะเพราะหลังจากก่อนหน้านี้ก็ชะงักมาหลายเดือน
ยังไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวก็ขอเข้าไปพูดคุยอีกทีหนึ่งก่อนนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้ครับ
น่าจะเริ่มสานต่อได้ไหมคะท่าน
อย่างที่ผมเรียนครับยังไม่ได้พูดคุยครับ นะครับถ้าพูดคุยแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ
ท่านนายกเมื่อวานเห็นเข้าทำเนียบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับไปดูนิดนึงครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ดูห้องทำงาน
ที่ทำงานห้องทำงาน
ครับไปดูห้องที่ทำงานไปดูหลายๆที่ครับไปดูห้องประชุมไปดูห้องท่าน ว่าที่รองนายกทุกท่านไปดูห้องประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยครับ
มีข่าวลือของสื่อมวลชนเต็มไปหมดเลยค่ะว่านายกจะไปรื้อรังที่อยู่ของสื่อมวลชน
ไปรื้อนี่มันก็ไม่ใช่นะครับผมไปรับไฟว่าใครอยู่ตรงไหนใครนั่งอยู่ตรงไหนที่นั่งของสื่อมวลชนมีอยู่ 2-3 ที่นะครับเราต้องการทำให้ดีขึ้นนะครับคงไม่ใช่คำว่าปรับปรุงดีกว่านะครับอาจจะทำให้ ทางภาคบริหารฝ่ายบริหารเนี่ยเข้าถึงทางฝ่ายสื่อมวลชนได้ดีขึ้นก็คงจะไปปรับรูปแบบบ้างบางอันนะครับแต่ที่เรื่องนั้นความเป็นอยู่ต้องดีขึ้น นะครับ
ท่านนายกดูแล้วท่านนายกจะปรับเปลี่ยนอะไรให้มันดูมีเป็นรูปแบบเป็นระบบมากขึ้นไหมคะเพราะว่าทำเนียบก็ยังคงอยู่ที่
ผมคิดว่าคงไม่เยอะหรอกครับเพราะว่า เมื่อวานก็เข้ามีเวลาประมาณแค่ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองที่เข้าไปดู นะครับต้องเข้าไปใช้งานจริงๆก่อนเพราะว่า ผมเชื่อว่าลักษณะวิธีการทำงานของ นายกรัฐมนตรีของแต่ละท่านก็คงไม่เหมือนกัน วิธีการนั่งวิธีการเรียกประชุมนะครับ หลายๆอย่างก็ต้องเข้าไปดูก่อนนะครับ
ท่านนายกกลัวกระแสว่าแบบจะแบบมีแนวคิดแบบไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านายกเข้าไปปุ๊บก็แบบไปปรับไปจัดระเบียบสื่อมวลชนก่อน
ผมไม่เคยใช้คำว่าจัดระเบียบ นะครับผมแค่คำว่าไปดูซิความเป็นอยู่ของพี่น้องสื่อมวลชนเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ยืนยันถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่างต้องดีขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าไปจัดระเบียบเลยไม่เคยผมไม่เคยใช้คำอย่างนี้เลย ผมไม่ทราบว่าใครเป็นคนใช้ นะครับไม่มีแน่นอนครับ
ชี้แจงกับพวกที่สื่อทำเนียบที่เขาอยู่ที่รังเขาให้สบายใจ
พอสบายใจได้ครับทุกอย่างครับเพราะว่าเห็นบอกว่ามีที่ที่พี่น้องสื่อมวลชนอยู่ 2-3 ที่ใช่ไหมครับก็ทำให้ดีขึ้นครับดูแล้วมันก็ ยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็อยากทำให้สบายขึ้น นะครับรวมทั้งการทำงานร่วมกับทั้งฝ่ายบริหารด้วยเหมือนกัน นะครับการเข้าถึง ประชาชนได้ก็ต้องอาศัยพี่น้องสื่อมวลชน นะครับเพราะฉะนั้นการที่ฝ่ายบริหารว่าเป็นรัฐมนตรีหรือว่าผู้ช่วยรัฐมนตรีเลขาหรือที่ปรึกษาเนี่ยก็อยากให้มีสถานที่ที่สามารถลงมานั่งพบปะพูดคุยกับ พี่น้องสื่อมวลชนได้ถ้าเกิดอยากทำนะครับถ้าไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรก็มีที่สะสมของตัวเอง
เห็นมีรายงานว่ามีการทาบทามพลเอกจากนี่ค่ะมานั่งช่วยรัฐมนตรี
ใครนะครับ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ใครเป็นคนพูดครับ
มีกระแสข่าว
อ๋อไม่ทราบเลยครับแต่ก็ผมกับพี่แป๊ะเองก็สนิทกันแต่ว่ายังไม่เคยพูดคุยเรื่องนี้เลยครับ
นายกคะก่อนที่จะมีการแถลงนโยบายค่ะจะมีการเดินสาย พบปะพูดคุยเพื่อขอคำแนะนำมาประกอบในนโยบายอีกบ้างไหมคะ
ทำอยู่ตลอดครับทำอยู่ทุกวันครับ
เป็นทางการ
ตอนนี้นโยบายได้ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับกำลังส่งพิมพ์อยู่นะครับก็คงมีการพูดคุยกันกับพรรคร่วมอีกทีหนึ่งนะครับ
มีอีกกระแสหนึ่งในโซเชียลจับผิดท่านนายกว่าเป็นคนขี้โมโหจากกรณีที่มีการสัมมนาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจะชี้แจงยังไงบ้างไหมคะ
ก็อย่าใช้คำว่าจับผิดเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าภาพที่ออกไปแล้วมันอาจจะ บ่งบอกถึงความไม่พอใจเนี่ยนะครับก็ ขอโทษด้วยแต่ว่าไม่ได้ไม่พอใจอะไรเลยเพียงแต่ว่า วินมอเตอร์ไซค์อ่ะเขามีประเด็นหลายประเด็นเหลือเกินใช่ไหมครับผมก็ต้องรีบจดเพราะเดี๋ยวตอบคำถามเขาไม่ได้ มันเป็นเรื่องการทำงานเขียนไปหมึกมันหมดผมก็บอกว่าหมึกหมดก็ผมไม่ได้ขว้างผมก็วางลงผมก็ปล่อยลงบนโต๊ะเฉยๆ นะครับก็เข้าใจว่าเป็นบุคคลสาธารณะการทำอะไร ต่อไปนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะภาพที่ออกไปถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นการสะท้อน ความรู้สึกของเราเองแต่ว่าคนที่ดูอยู่ก็อาจจะเข้าใจผิดได้ก็กราบขอโทษและจะพยายามระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นครับ
คราวหลังต้องเตรียมปากกาหลายๆด้ามไหม
ต้องเตรียมอะไรได้เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ชอบปากกาที่มัน กดข้างๆชอบกดข้างบนมากกว่าเพราะเขียนไปได้มันก็หลด นึกออกป่ะครับมันมีตรงที่หนีบอ่ะแล้วกดไปกดมาคงต้องเตรียมหลายเรื่องครับเรื่องกระดาษเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย แผ่นรองด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับ
นัดทานข้าวเที่ยงกับรัฐมนตรีของพรรคเที่ยงนี้มีประเด็นอะไรเป็นพิเศษ
เอ๊ะมันก็ช็อตเดิมๆทุกวันนะทำไมต้องถ่ายทุกวันด้วย อัปเดตนะครับ ครับสวัสดีครับ